สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับวันนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อ70ยังแจ๋ว ผู้รับใช้พระเจ้าไม่มีเกษียณเราจะเรียนรู้ถึงชีวิต และอัตชีวประวัติของ ผู้หญิงท่านหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าเอลิซาเบธฮูตัน ซึ่งเป็นผู้หญิงที่เรียกว่าหญิงเหล็กครับ เข้มแข็ง ทำงานเพื่อพระเจ้า เมื่อกระแสของกลุ่มที่เรียกว่าเควกเกอร์ นะครับพี่น้องอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำว่าเควกเกอร์นะครับเควกเกอร์ก็คือกลุ่มคริสเตียนที่รักพระเจ้ามีจิตวิญญาณที่ดีนะครับ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Religious Society of Friends ก็คือสมาคมเพื่อน ทางศาสนาเป็นกระบวนการทางคริสตศาสนาที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับในช่วงศตวรรษที่ 17 โดยมีผู้นำก็คือจอร์จ ฟ็อกซ์เป็นผู้ก่อตั้ง และถูกเรียกว่ากลุ่มเควกเกอร์เควกเกอร์แปลว่าสั่นนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของจอร์จ ฟ็อกซ์นะครับที่เวลาที่เขา รับพระวิญญาณบริสุทธิ์รับการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาก็จะมีอาการสั่น ทีนี้กลุ่มเควกเกอร์นี่นะครับก็จะมีอาการแบบเดียวกันก็คือเมื่อมีการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเขาก็สั่น อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเฉพาะกลุ่ม กลุ่มเควกเกอร์เน้น การดำเนินชีวิตตามหลักพระวจนะพระเจ้าตามคำสอนของพระเยซู และการมีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยตรง ไม่ต้องผ่านหรือไม่ต้องเน้นเรื่องพิธีกรรมหรือสถาบันศาสนาแบบดั้งเดิม หลักความเชื่อของเควกเกอร์นะครับก็คือเขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีแสงของพระเจ้าในตัวหรือที่เรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของการติดต่อกับพระเจ้าโดยตรง ในขณะที่ ความเรียบง่ายเควกเกอร์นั้นส่งเสริมชีวิตที่เรียบง่าย Simple Life ในทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายการพูดการดำเนินชีวิตก็เป็นอะไรที่สมถะ เรียบง่าย แล้วก็เขาไม่นิยมการใช้ความรุนแรงนะครับกลุ่มเควกเกอร์ยึดมั่นในหลักการสันติภาพครับมีสันติสุขร่วมกัน ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงหรือการทำสงครามเชื่อในความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกคนโดยไม่แบ่งแยกชนชั้นไม่แบ่งแยกเพศไม่แบ่งแยกเชื้อชาติไม่แบ่งแยกสถานะความทางสังคม เขามีความจริงใจครับยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ในความยุติธรรมในความจริงในทุกๆการกระทำและไม่มีพิธีกรรมแบบดั้งเดิมไม่มีรูปแบบ การนมัสการของพวกเควกเกอร์นะครับ มักจะเป็นแบบเงียบสงบไม่มีนักบวชไม่มีพิธีกรรมสมาชิกจะนั่งกันอย่างเงียบๆนมัสการพระเจ้าจนกว่าผู้ใดจะรู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจจากพระเจ้าได้รับเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็จะลุกขึ้นพูด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การที่คนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งนั้นลุกขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมสิทธิมนุษยชนคัดค้านการค้าทาสในอเมริกา สนับสนุนสิทธิสตรีและการศึกษา และพยายามที่จะเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพ ก่อตั้งโรงเรียนที่มีชื่อเสียงนะครับในสหรัฐ Haverford College นะครับ Swarthmore College ปัจจุบันนะครับ พี่น้องครับเควกเกอร์ก็ยังมีสมาชิกอยู่ทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอังกฤษและในอเมริกาแม้ว่าสมาชิกจะไม่มากนักแต่กลุ่มนี้มีบทบาทครับในการสนับสนุนสันติภาพสิทธิมนุษยชนและการทำงานเพื่อสังคม พี่น้องครับสุภาพสตรีที่เข้มแข็งหญิงเหล็กที่เมื่อกี้พูดถึงชื่อว่าเอลิซาเบธฮูตันนี่แหละครับ ท่านเป็น คุณแม่สตรีวัยกลางคนมาจากครอบครัวที่มั่งคั่งจากเมืองนอตติงแฮมประเทศอังกฤษนะครับ และการที่ท่านเองนั้นเป็นสมาชิกที่ active มากในกลุ่มของเควกเกอร์ซึ่งสนับสนุนสิทธิสตรี ก็สอนให้สตรีสามารถเทศนาสั่งสอนได้ครับ ในไม่นานเธอก็กลายเป็นผู้เทศนาหญิงคนแรกของกลุ่มเควกเกอร์ แต่ความเชื่อใหม่นี้ก็ทำให้คริสตศาสนาหรือศาสนาจักรในสมัยนั้นในประเทศอังกฤษนั้นยอมรับไม่ได้ และก็ถูกจองจำครับเธอถูกจองจำและถูกส่งไปยังคุก ที่น่าหวาดกลัวในอังกฤษ รับการปล่อยตัวตอนไหนไหมครับพี่น้องตอนอายุ60ปี 60ปีนะครับเธอก็ปรับเปลี่ยนมุ่งไปที่อเมริกาครับเธอจองตั๋วไปที่บอสตันตั๋วเรือ แต่ว่าเมื่อไปถึง ทางสหรัฐนั้นได้ทราบข่าวคราวของเธอก็ไม่ยอมให้เข้าเมืองครับ เธอจึงต่อขึ้นเรือต่อไปที่รัฐเวอร์จิเนียแล้วก็ไปถึงนิวอิงแลนด์ด้วยการเดินเท้าเราจะเห็นความมุ่งมั่นของเธอในการประกาศพระเกียรติคุณในการยืนหยัดในหลักการที่จะไม่แบ่งแยกชนชั้นไม่แบ่งแยกเพศ ไม่แบ่งแยกสถานะทางสังคม เมื่อไปถึง นิวอิงแลนด์ ผู้ว่าการรัฐนั้นก็ถามเหตุผลที่เธอมาที่อเมริกาเธอตอบด้วยความ มั่นใจมั่นอกมั่นใจตอบด้วยความฉะฉานว่า ข้าพเจ้ามาเพื่อทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ผู้ส่งดิฉันมาผู้ส่งข้าพเจ้ามา แล้วก็เธอก็ ถูกจับ ขังคุกครับ หลายปีนะครับเธอเข้าออกคุกตลอดเวลา และผ่านมาอีก10ปีครับอายุที่70แล้ว70ยังแจ๋วนะครับหมายความว่าเธอมีความอดทนเธอมีความมุ่งมั่นไฟยังอยู่ครับ อายุที่เป็นคุณยายไปแล้วไม่ได้หยุดยั้งเธอจากการถูกเฆี่ยนที่เสาครับ ที่เมืองเคมบริดจ์เธอถูกจับถูกเฆี่ยนด้วยแส้3เส้นมีปมที่ปลาย ที่เมืองวอเตอร์ทาวน์ก็ถูกเฆี่ยนอีก ถูกเฆี่ยนด้วยแส้70แล้วยังไม่ท้อยังไม่เลิกยังไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่ เธอกล่าวว่าความรักที่ดิฉันมีต่อจิตวิญญาณของมนุษย์ ทำให้ดิฉันยินดี ทำให้ดิฉันยินดีที่จะทนต่อสิ่งใดก็ตามที่ กระทำทารุณกรรมต่อดิฉัน และเธอก็กล้าถึงขนาดที่ว่าเขียนจดหมาย ไปถึงกษัตริย์ชาร์ลที่สองนะครับที่อังกฤษบอกว่าถ้าเพียงแต่พระองค์จะสละราชอาณาจักรของพระองค์ให้แก่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และโลก และทรงมอบพลังและอำนาจของพระองค์ให้แก่พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวง แล้วก็พระองค์จะทรงได้รับเกียรติมากยิ่งกว่าที่เคยได้รับ ข้อความนี้ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ในปี 1671 เธอก็ขึ้นเรือไปยังหมู่เกาะเวสต์อินดีสทำงานมิชชั่นครับหนีจากการถูกทารุณ แต่เมื่อเรือมาถึงสัปดาห์แรกในปี 1672 อลิซาเบธ ฮูตัน ผู้เป็นผู้รับเชื่อคนแรกและนักเทศหญิงคนแรกของกลุ่มเควกเกอร์ป่วยครับและเธอก็เสียชีวิตในวันที่ 8 มกราคมและถูกฝังไว้ เหมือนกับทหารที่ตายในหน้าที่ ในทราย ของจาเมกาครับ พี่น้องครับชีวิตของหญิงเด็ก70ยังแจ๋ว สามารถที่จะทำให้เราได้รับบทเรียน ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ ผมเชื่อแน่ว่าผู้ฟังเสียงศิษยาภิบาลของผม ที่ได้ฟังเป็นประจำนั้น ก็น่าจะมีอยู่ทุกช่วงวัยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นผู้สูงวัยแล้ว ถ้าถามว่า เราเป็นสุภาพสตรีและเป็นคนที่ มีบทบาทสำคัญในด้านการเผยแพร่พระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าไหม เราได้ยืนหยัดสร้างสรรค์สังคมของเราให้ดีขึ้นหรือเปล่า เรา ได้มีเพื่อนร่วม อุดมการณ์ในการที่เราเองนั้นจะพลิกฟื้นช่วยเหลือสังคมให้ดีขึ้นหรือเปล่า เมื่อเราเผชิญหน้ากับการต่อต้าน จาก ทางการหรือสังคม เราได้ยืนหยัดในการ มีอุดมการณ์การเผยแพร่ ข่าวประเสริฐได้หรือเปล่า พี่น้องครับอลิซาเบธ ฮูตัน เธอมีบทบาทในการต่อสู้ เธอมักจะถูกจับกุมและคุมขังหลายครั้ง เพราะการแสดงความเชื่อในที่สาธารณะ การเดินทาง ด้วยเท้า เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่น เป็นการแสดงถึงความเอาจริงเอาจังเด็ดเดี่ยวของเธอ นั่นแหละครับคือ สุดยอดของตัวอย่างของสตรี ที่มีบทบาทและการเคลื่อนไหวทางคริสตจักรและสังคมเข้าออกคุก หลายครั้ง เข้าออกเป็นว่าเล่นเลยครับ เหมือนกับที่ท่านอัครทูตเปาโลได้เขียนไว้ ว่าพวกยูเดียเฆี่ยนข้าพเจ้า5ครั้ง ครั้งละ39ที เขาตีข้าพเจ้าด้วยตะบอง3ครั้ง เขาเอาก้อนหินขว้างข้าพเจ้าครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าเผชิญภัยเรือแตก3ครั้ง ข้าพเจ้าลอยอยู่ในทะเลวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ข้าพเจ้าต้องเดินทางบ่อยๆ เผชิญภัยอันน่ากลัว ในแม่น้ำเผชิญโจรภัยเผชิญภัยจากชนชาติของข้าพเจ้าเอง เผชิญภัยจากคนต่างชาติเผชิญภัยในนครเผชิญภัยในป่าเผชิญภัยในทะเลเผชิญภัยจากพี่น้องทรยศ ท่านอัครทูตเปาโลเขียนไว้ในพระธรรม2โครินธ์บทที่11ข้อ24ถึงข้อ26นะครับ พี่น้องครับ เราไม่ได้เสี้ยวหนึ่งเลย แต่ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดช่วยข้าพงทั้งหลาย ในการที่จะฝึกฝนมีวินัย และให้ชีวิตของข้าพงหลายโดยเฉพาะยิ่งร่างกายการบังคับตัว ทั้งความคิดคำพูดการกระทำการแสดงออก ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงเสริมสร้างเพื่อที่ชีวิตของข้าพงหลายนั้นจะเข้มแข็ง จะเป็น เสี้ยวหนึ่งของอลิซาเบธ ฮูตัน ที่ข้าพงหลายนั้นจะใช้ชีวิตเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อให้พระบัญชาของพระองค์สำเร็จ ขอขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐาน ขอมอบพี่น้องที่ฟังเสียงศิษยาภิบาล ทุกๆท่านให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใสมีความชื่นชมยินดีและมีจิตวิญญาณที่ใกล้ชิดติดสนิทมีความสัมพันธ์กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับผมจะขอบคุณมากถ้าพี่น้องแชร์ ให้กับคนอื่นๆนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน